กอกหลับแล้ว
รู้สึกฝ้ามันจางลงนะพี่โก้ใต้ตาก็ถุงก็น้อยลง
คือเราเน้นแค่ prevent aging แล้วก็เน้นเรื่องของความแบบผิวเด็กหน้าเด็กจะชอบเป็นคอนเซ็ปต์นี้ นี่นึกว่าวัยรุ่นท่านหนึ่ง ดูสิ
<laughs>
พี่หมอพาสวย วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่าพี่ชัยนะคะจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทำไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะทุกคน กอกกอกหลับแล้ว <laughs> วันนี้ทักทายแบบใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แอบเห็นหน้าผากที่เงาเหลือเกิน ดีไหมคะทำไปครั้งที่แล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะชอบมาก
ชอบอะไรบ้าง ชอบทุกอย่าง
รู้สึกฝ้ามันจางลงนะพี่โก้ใต้ตาก็ถุงก็น้อยลง
เบาลงเออจริง นี่น่าสดนะเนี่ยไม่พูดจริง ดีมากนะคะรู้วันนี้เรามาซ้ำกันแล้วเดี๋ยวเรามาจัดการเม็ดสีนะคะ แล้วอยากถามนิดนึงว่าทำเลเซอร์แล้วแบบไปทะเล มันจะแบบดำคล้ำไหม
คือถ้าไม่ไปทันทีหลังทำเลเซอร์อ่ะก็โอเคนะ
อืม
มันก็ทากันแดดเยอะๆที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยทาคือพี่จะทาทุก2
ทางค่ะ
ชั่วโมง
อ๋อ อันนี้จริงๆใช่ไหมทาต่อเนื่อง
ใช่
อ๋อ โอเค เป็นทริคอย่างหนึ่งเนาะ นี่เราก็เปลี่ยนห้องนะคะ ที่นี่ก็จะห้องเยอะนิดหนึ่งค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่เลเซอร์นะคะ เน้นความใส
ค่ะ
toning ผิวสวยๆ
อันนี้หน้าสดเลยนะคะ
หน้าสดหน้าสดแต่ดูดีมากค่ะพี่
สิ่งที่คุณสามีกลัวที่สุดเลยคือแบบ you ไปทำอีกแล้วเหรอแล้วบอกว่าพอทำเสร็จ you ก็เออ you ก็ดู <laughs> you บอกว่าเออ
โอเคเนาะ
you nice นะ you look nice อะไรอย่างงี้
ค่ะเราเน้นแบบเอาจริงๆที่ให้มาทำทุกครั้งก็คือเราเน้นแค่ prevent aging แล้วก็เน้นเรื่องของความแบบผิวเด็กหน้าเด็กจะชอบเป็นคอนเซ็ปต์นี้ก็คือเราไม่อยากแบบ
อืม อ่า คือเหมือนแค่พยุงไว้อ่ะ
ถูกต้องก็เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆจะบอกว่าฝ้าก็ทำเบาๆค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปเร่งรีบรีบร้อนแล้วการเอาออกไปเลยเนี่ยมันเป็นภาระตอนมาดูแลทีหลังอันนี้สำคัญเลยค่ะเป็นไงคะอันนี้ชิลไหม
เนาะ อืม ชิลมาก
<laughs> เหมือนไม่ได้ทำ
<laughs> อันนี้ชื่ออะไรนะอะไร F I F A F E R F E A
FEM ค่ะมันย่อมาจากออยที Fast Age Micro Pulse Technology มันก็จะแบบเหมือนกับว่าไอ้ติ๊ดติ๊ดติ๊ดมันปล่อยแบบพลังงานมาถี่มาก
อืม
แต่มันไม่มีความแบบเจ็บเลย
อืม
เป็นอุ่นๆสบายๆ
อือหือ
วันนี้เราใช้เวลาแบบเร็วมากเลยนะพี่ชัย ครึ่งชั่วโมงทำทั้ง3อย่าง
ดีค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็คือแบบไม่ต้องพักหน้าอะไรเยอะไปทำธุระต่อได้เลย ไหวไหมพี่ชัยได้เนาะได้เนาะวันนี้หน้าตึงแล้วอ่ะไม่ค่อยมีพื้นที่ให้ดึงแล้ว
ไหวค่ะ อืม
<laughs> หน้าตึง อันนี้เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วขอใส่แว่นนิดนึงนะจะให้ดู
พร้อมไปต่อมากดู
อันนี้คือรอยแว่นไม่ใช่อันนี้คือเงาแว่นปะ
ใช่ไหมเงานี่ไงไอ้ที่เราฉีดไปเมื่อกี้ <laughs> มีวิตามินอยู่ที่แก้มนิดนึงลดเม็ดสีแล้วก็เลยจะมีเงาเงาปูดๆนิดนึงแต่เดี๋ยวยุบนะคะ
เงาแว่นอ่า อ่าฮะ อ่าฮะอืม
เป็นไงบ้างชัยหลังจากทำนี้ไปก็
ไว happy มากดีมากแล้วก็เนี่ยก็จะพยายามกลับมาทุก2
โอเค
เดือนนะคะมา
นี่นึกว่าวัยรุ่นท่านหนึ่งดูสิ
<laughs>
ลุคนี้แบบ
บ้าที่สุด
ชอบมากได้เลยงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็นัดกันอีกทีนะคะยินดีนะคะพี่ชัยค่ะ
<laughs> ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ